โอเควันนี้เรือบอดมาปราบบอสตัวนี้กัน ตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ที่คือบุตร เหี้ย เอ้ามึงยิงใส่ไม่ได้กูมึงมันโรคจิต มันโรคจิตไอ้สัส สัตว์เชี่ยนี่เอาหายค้างละ โอเค ยิงแม่งเลยสัตว์ นี่ ยิง ซัดแม่งเลยเพื่อน ยิงรัวๆออกไปเลย โอ้นึกว่าจะไม่ได้เจอมึงแล้วมะละกอไฟ บอสด่านนี้เหมือนง่ายนะ จริงๆยากว่ะ ยิงแม่งเลย กดที่นัทบัตเตอร์ ยิงเข้าไป ซัดแม่งเลยถั่วพีนัทบัตเตอร์ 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 เอาเลยถั่วพีนัทบัตเตอร์ยิงออกมาสี่ทิศรัวๆเลย พูดต่อทุกคนก็สามารถบอกได้นะว่าผมทำได้ ล่ากู นะ กลายเป็นว่าไม่มีตัวยิงเลยค่ะ ถั่วพีนัทบัตเตอร์ซัดแม่งเลย ซัดแม่งเลยอู้บอสกระจอกว่ะจบภายใน3 นาที ไอ้สัตว์ บอสอะไรเนี่ย สัตว์ จบแล้วฮะ <laughs> บอสอะไรเนี่ย จบภายใน3 นาที แล้วก็ยังยิงต่อ ชิ โอเคจบภายใน3 นาที คลิปนี้จบเร็วไปหน่อยแฮะ เดี๋ยวไปหาอีกเกมหนึ่งมาเล่นแล้วกัน คลิป มาเล่นเกมเชี่ยนี่ก่อนแล้วกัน เพราะ บอสตัวนี้น่าผิดหวังสุดๆจบภายใน3 นาที บอสตัวนี้มาผิดทางสุดๆเลย แล้วตัวอะไรดีเอาตัวนี้แล้วกัน เอาตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ใส่ บอสที่น่าผิดหวังสุดๆ จบภายใน3 นาที อัดคลิปมา3 นาทีจบภายใน3 นาที เผลอๆแม่งไม่ถึง3 นาทีด้วย ถึงดิ3 นาทีกว่าๆ ตาย ตายแน่ กูจะเรียกว่า บุญคุณ เขาชุบชีวิตมึงขึ้นมา มึงก็ยังไปปา อะไรใส่หน้าเขาอีก มึงมันไม่รู้บุญคุณว่ะสัตว์ จะ สัตว์ไม่รู้บุญคุณว่ะ ไม่มีตัวเชี่ยอะไรเลยนะที่จะทำให้แบบ แม่งหายกลายเป็นน้ำแข็งได้อะ ยกเว้นในตัวเชี่ยนี่มันเผา มันบด อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่กูจะเรียก ซัดแม่งเลยดอกเขาเรียกอะไรดอกกุหลาบซัดแม่งเลย ซึ่งก็อาจจะมี Q&A ถ้ามีติดตามเยอะกว่านี้สักประมาณ5 คน จะมีคุย Q&A แน่นอน 100% อ๋อ เย่ ว่ะ แย่ว่ะ ตัดแม่งเลยเพื่อน นี่ไม่จำเป็นอีกต่อไป ตัดแม่งเลย ซัดแม่งเลยดอกกุหลาบ หมุนหัวรัวๆหมุนแขนรัวๆ แล้วแต่นะมากินอะไร เนี่ย ต้องเราห้ามโดนน้ำแข็งปกคลุมทั้งตัว ไม่ใช่ไปป้องกันแค่นั้นมันก็แตก แตกไป จะตายให้ดูเลยกัน ถ้าไม่ตาย ฮามีฮามีห้า โอ้ชิต จบแล้ว ด่านเชียร์นี่แม่งยาวกว่าด่านบอสอีกด่านบอส3 นาที รู้เปล่าด่านเชียร์นี่เท่าไหร่ ด่านเชียร์นี่4 นาที โอ้ย กูยังแถมด่านบอสกูยังไม่ได้ใช้พลังนี้อะไรเลยด้วย ก็ตายห่าซะแล้ว อ้าวนี่คือกูผิดใช่ไหม กูผิดใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม กูผิดใช่ไหม คือ กูก็เล่นตามปกติเล่นตามที่ตัวมันให้กูมา แล้วแถมกูก็ไม่ได้ ไปซื้อตัวตรงตัวเติมกูเล่นสายฟรี บอสจบภายใน3 นาที ไอ้รอบที่กูเล่นทีแรกแม่งจบประมาณเท่าไหร่รู้ปะ เกือบ4 นาทีได้3 นาทีเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่แม่ง3 นาทีเหลือแค่2 วิอะแค่2เหลือแค่2 วิอะไม่จะ4 นาทีอะสัตว์ โอเคพูดพร่ำเพรื่อมามากเกินไปแล้ว บอสน่าผิดหวังสุดๆทุกคนตั้งชื่อบอสตัวนี้ว่าบอสอันน่าผิดหวัง ใช่ มันน่าผิดหวังสุดๆไปเลย